สวัสดีครับเนาะ SanMinifarm จัดแล้ว ฮะ <laughs> อ่ะวันนี้มา เอฟซี เพิ่นฝากกระดิ่งมาให้คอกแมติกครับเนาะ ฝากคลิกมาให้ <laughs> โอ้แต่คอกลมอยู่ครับเพิ่นครับ จำขาบึบเลยครับนะ แยกออก
คือได้วันไว้เดี๋ยวสัน
ในหมู่บ้าน หมู่บ้านไปหาหมอ
หูได้ไป
หูบ่มีคนผูกพ่อใหญ่เตี้ยบ่อยู่ไปเอาหันก็บ่มีคนอยู่ มื้อเช้าก็ไปมา นี่ครับ คอก เอานี่มาครับมาโอ้แก่เสือใส่เล่นบ่มา พอเราไปเอา นี่ครับ
ไปนี่ก็ไปสุกปักมาเลยแล้วหัวหันหล่อ แต่ว่า
มันมันได้ว่ามันช่วงมันได้ละไป นี่ครับมันสิไข่ตัวใดบ่ฮู้ครับนี่มันแยกคอกนะครับเนาะ แม่นี่ก็ให้ครับเนาะแยกออกมากับลูกนี่ลูกเลยใหญ่เลยครับได้กินเอ็มกินเต็ม แม่เหลืองเพิ่น
เฮ้ยไอ้บางสายมันเหี่ยวมันเลย
ใส่เสียก่อนนี่ มา
สุกเป่าแล้วมันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปจักบาทได้ไหม อ่าหาหน้าใส่คอกวัวจักบาทได้พุ่น
โอ้ยมันเหนียวมันเหนียวโพด
ห้าโพดยกขึ้นจักบาทบ่นะ นั่นละอ่าคือแล้ว เพิ่นมีอันนี้อยู่ตัว เพิ่นมีซื้อนี่ มีซื้อกำกับมานำพร้อมเปิดให้เนี่ย
นี่นะ
แม่น เห็นไหมถ่ายจักบาทนะ ของพ่อสายแม่ตีกว่าซั่นเอาเอารับทรัพย์ไป <laughs> มันว่าอยากฟังเสียงเอาไปของตัวใดก็จัดไปบัดนี้ แกะออกติล่ะ
อ้าว
แกะออกเอามันหมดเอามันหมด
โอ้มันก็ดึงตัวนี้เอา
ออกมันหมดเลย เออ จะไปพับไหมเอา เสียวซ้ำใด หูดอีกหูดขึ้นกันดอก ยังหูดเอา ได้บ่หูดได้บ่ มันบ่หลุดมืออีก มันต้องร่นไฟไหมหัวมัน
มันอยู่กับเฮ็ดปูดไม่ก็แล้วตัว
อ่ามันบ่ซั่นมันสิแตกไหม้หมด นั่นละอยู่แล้วดึงมัน
แค่นี้นะ
เออแค่นั้นแหละ ว่างไหน
สวมได้จั่งใดเขาก็บอกว่ามันสวมบ่ได้เพราะแห้ง
มันแบบสลัดไงอย่างนั้น แต่ว่าสั่นเขาถือว่าคนมึน
ตัวนี้มันคล้องอยู่จั่งซี้บ่เสือกมันคล้องข้างล่างนะ
ไหน
นี่ไหมสาย
เออ
อืม
เดี๋ยวต้องมาติดของมันก็ไปถึงตัวเด่นหา
อืม แยกออกมาครับเนาะ คำนวณ บ่ได้เฮ็ดหยังสูดอกจับแนวหัวหน้าเออ ทำทรงคือเนาะอยากถือแสติ ตัวใดไหนตัวใด โอ้บักแดงว่ะโอ้ สวยสายสวยอยู่บ่ล่ะหัวหน้าคือหัวใหญ่แท้ ซุบบ่ล่ะ แต่อยู่ดอกมั้งมันเข้าพอดีท่อเลยมันเข้าได้ มีการล่อดูของอาหารครับโอ้โหมีการล่อครับใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อครับที่ใส่โอ้ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าครับอิ่มแล้วเนี่ย อ่าโอ้จัดแล้วครับจัดแล้ว เอ้ยเบิ่งส่งเขาเนี่ย <laughs> เฮ็ดคนเฮ็ดหยังน้อยเนาะ เออ <laughs> บ่คือเนาะ <laughs> ซ่อนใต้แล้วสิได้ บ่ได้แล้ว นะครับ
เออ บ่เวียนนี่
อยากให้ของงามมาจากใดครับนะโอ้อยากอยากได้หลายตัวครับ <laughs> อยากได้หัวหารนะ อ่าสอนไป <laughs> คือ อยากดังวะ
อืม
ครับต้องมีข่าวครับนะ ต้องมีข่าวข่าวครับพาเพิ่นว่าเล่น ขอกเพิ่นนะมันลมเอง อยู่ขอกกันลมนะใครเนี่ยออกไปปล่อยได้ครับเลย บ่ลมส่ำนี้นี่ ลมคัก
สิเขียนให้ซื่อๆดอกนะว่า
พันเรียบร้อย จ่อกันนั่นบ่
เออ เนี่ยสิระวังที่สุดเลย มันจะไปจุกมือคนเออ
นั่นละไหนแล้วไหนแล้วคือแล้วคือแล้วโอ้ยเขาสิแต่งสวยให้แต่งรอให้ แต่งรอให้ซื้อๆหยายากเห็นเนาะโอ้ยรอแล้วเห็นบ่บัดนี้ มาเรียบร้อยโรงเรียนจีน
มึงไทยไป
เรียบร้อยครับ
ไทยหนังบ่
เรียบร้อยครับไปเลยครับ ผ่านแล้ว
บ่สมควรนะแต่เที่ยวนี้ต้องใช้หมู่คนยืนเฮ็ดพะวอ เรียกคน
มัน
เออ เดี๋ยวมันสิขาด ใจเย็น
อืมรอปะเนี่ยเหรอเว้ย ได้แล้วคือจักรอ มีราคาได้บาท
พอดีกัน
พอดีบ่ เออพอดีเป๊ะ ไปบาทนี่ ไปนำหากันบาทนี่
จะเสียงไผเป็นเสียงไผเป็นบ่
<laughs>
ตัวมันสำเร็จชีวิตนี่ละเสียงของมึงก็เสียงของกู
เอารอแล้วครับบาทนี่เอาขอบคุณคุณเมลี่ครับนะพอใส่เขาเรียบร้อยเด้อพอเตี้ยเด้อกับเอฟซี
นี่มันก็แล้ว
ครับ นะรอรอรอเท่
ก็ทำท่ามันก็ทำท่าแต่ยังคนเสียเอาศพใส่คอ
นะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ